ก็สำหรับการแก้ไขนะครับรถที่มีอาการขี่แล้ววูบดับนะครับ ขี่แล้ววูบดับ พอดับแล้วสักพักหนึ่งก็สตาร์ทได้ขี่ได้ แต่ว่าขี่ไปสักพักหนึ่งก็ดับอีกนะครับ เกิดจากน้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับ สาเหตุก็คือเป็นที่ฝาถังน้ำมันอุดตันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขรถมีอาการเร่งสะดุดนะครับ ขี่ไปสักพักหนึ่งรถจะดับนะครับ วูบดับ ทีนี้เรามาเช็คน้ำมันนะครับ น้ำมันมีอยู่นะครับ น้ำมันมีอยู่ประมาณครึ่งถัง นี่เราก็จะปิดฝาน้ำมันนะครับแล้วเราก็มาเทสนะครับว่าน้ำมันไหลดีหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นให้เรามาเช็คน้ำมันก่อนนะครับ อันดับแรกเราจะมาเช็คน้ำมันนะครับ ว่าน้ำมันหนึ่งน้ำมันมีน้ำปนหรือเปล่าสองน้ำมันไหลดีหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันที่มีน้ำปนมันก็จะทำให้รถเรามีการเร่งสะดุดเร่งไม่ขึ้น นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า น้ำมันไหลไม่ดีไหลไม่คล่องไหลมานิดเดียว มันก็จะทำให้เราเร่งสะดุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันลงไม่พอนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเช็ค น้ำมันนะครับ ว่ามันไหลดีหรือเปล่านะครับ เทใส่ขวด นี่ อันนี้ไหลสวยเลยจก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 เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่ง นี่สักพักหนึ่งมันเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับ เริ่มอ่อนลงมาแล้วนี่ ขนาดนี้ ถ้าอ่อนลงขนาดนี้ก็คือ การไหลของน้ำมันมีปัญหา น้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับ อาจจะเป็นที่ไส้กรองอุดตัน หรือว่าอาจจะเป็นที่ฝาถังน้ำมันมีปัญหา ฝาถังน้ำมันเนี่ยมันจะมีรูระบายอากาศอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า รูระบายอากาศตัน มันก็จะทำให้น้ำมันไหลไม่พอใช้นะครับ เห็นไหมครับ ไหลเอื่อยๆ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เอาละผมจะเปิดฝาถังน้ำมันดูซิว่ามันจะไหลดีหรือเปล่า เปิดฝาถังน้ำมัน นี่พอเปิด พอเปิดฝาถังน้ำมันปุ๊บไหลโจกเลยนะครับ ไหลโจกเลยนะครับ เปิดฝาแล้ว เดี๋ยวผมจะปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดน้ำมันแล้วนะครับหนึ่ง สองสามปิด ปิดถังน้ำมันแล้วดูสิว่าน้ำมันมันจะเป็นอย่างไร นี่น้ำมันมันเริ่มอ่อนลงแล้วนะครับนี่ เนี่ยปิดฝาแล้ว น้ำมันเริ่มอ่อนจนแทบจะไหลไม่ทันแล้วนะครับ แบบนี้ก็คือปัญหาเป็นที่ฝาถังน้ำมันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเปิดฝาฝาน้ำมันอีกทีนึงเอาละ หนึ่งสองสามเปิด นี่โอ้โหน้ำมันไหลโจกเลย ของคันนี้มันไม่ได้เป็นที่รถนะครับ เป็นที่ฝาถังน้ำมันนะครับ เปลี่ยนฝาถังน้ำมันก็หายแล้วนะครับ หรือไม่ก็ แก้ไขโดยการ เสียบไว้ก่อน กรณีนี้ฝาถังน้ำมันมีปัญหานะครับ เราต้องมีการ ทำความสะอาดนะครับรูระบายอากาศมันมีรูรูระบายอากาศอยู่ ในฝาถังน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดว่ารูอากาศมันตัน มันก็จะทำให้น้ำมัน ไหลไม่สะดวกเพราะว่า อากาศมันเข้าไปในถังน้ำมันไม่ได้นะครับรูมันจะอยู่ข้างในนะครับเล็กๆเดี๋ยวผมหาก่อนหาไม่ค่อยเจอเลย หาหารูให้เจอแล้วเราก็ใช้ลมเป่านะครับทำความสะอาดนะครับ ถ้ารูมันตันปุ๊บน้ำมันจะไหลไม่สะดวกนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีอากาศเข้าไปถ่ายเทใน ถังน้ำมันทำให้น้ำมันไหลไม่ได้นะครับ มันต้องมีอากาศไหลเข้ามันต้องมีอากาศเข้าไปในถังน้ำมันน้ำมันมันถึงจะไหลออกมาได้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นระบบปิด ปุ๊บอะ น้ำมันมันจะไหลออกไม่ได้ก็เป็น เรื่องธรรมดาเดี๋ยวเรามาแก้ไข ฝาถังน้ำมันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยากแก้ไขเราก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับมันมีขายอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซินล้างทำความสะอาดก่อน ถ้าทำความสะอาดแล้วมันยังใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนฝาใหม่เลยนะครับ รูระบายอากาศเนี่ยมันมันซ่อนอยู่ข้างในนะครับเล็กๆอันเล็กนิดเดียว รูมันไม่ได้ใหญ่นะครับ นี่ครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆรูมันรูมันอยู่ข้างในเล็กๆอันเล็กนิดเดียว เราจะใช้ลมเป่านะครับ รูอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับรูมันเล็กนิดเดียว ทีนี้เวลาที่เรามองเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เราต้องค่อยๆ สังเกตดูนะครับมันอยู่อยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็จะทะลวงใช้ลมเป่า เดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไปเลย ปิดฝาแล้วก็ลองเปิดน้ำมันดูอีกทีนึง รอบนี้เราจะใส่กลวยดีกว่า จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา หนึ่งสองสามเปิด ไหลโจกโจกเลย นี่ครับ ปิดฝาแล้วนะครับนี่ปิดฝาแล้ว เราจะดูสักพักหนึ่งนะครับว่าน้ำมันมัน จะ เหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้ก็คือ ไหลไปสักพักหนึ่งน้ำมันก็หยุดไหลนะครับ อันนี้น้ำมันไหลโจกเลยแบบนี้ก็คือผ่านนะครับ กรณีแบบนี้ มันไม่ได้เป็นที่รถนะครับไม่ได้เป็นที่คาบูไม่ได้เป็นที่เครื่อง ไม่ได้เป็นที่ระบบไฟนะครับ แต่ว่าเป็นที่ ฝานะครับฝาน้ำมันฝาน้ำมันอุดตันมันก็เลยทำให้ อากาศเข้าไปในถังน้ำมันไม่ได้พออากาศเข้าไปในถังน้ำมันไม่ได้น้ำมันก็จะไหลไม่ได้นะครับนี่ โจกๆเลยแป๊บเดียวเต็มแล้วนะครับ นี่น้ำมัน น้ำมันไม่มีน้ำนะครับน้ำมันไม่มีน้ำปน เนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำมันไหลขนาดนี้ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่าน เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปเลย ก็สำหรับการแก้ไขนะครับรถที่มีอาการขี่แล้ววูบดับนะครับ ขี่แล้ววูบดับ พอดับแล้วสักพักหนึ่งก็สตาร์ทได้ขี่ได้แต่ว่าขี่ไปสักพักหนึ่งก็ดับอีกนะครับเกิดจากน้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับสาเหตุก็คือเป็นที่ฝาถังน้ำมันอุดตันนะครับ ทำให้ น้ำมันไหลลงไม่สะดวกนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะเป่าอีกรอบนึง เมื่อกี้รูเอ่อรูตรงนี้นะครับรูเล็กๆมันมีทุกอันนะครับ ของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ทุกคันนะครับนอก นอกจาก เอ่อ Zoomer X ถ้าเป็นของ Zoomer X เนี่ยไม่มีนะครับ Zoomer X เนี่ยมันเป็นระบบปิดนะครับ ฝาถังน้ำมันของ Zoomer X เป็นระบบปิด แต่ว่ามันจะมีสายระบายอากาศ สายระบายอากาศแทน แต่ของรถทั่วไปเนี่ยมันจะมีรูระบายอากาศเพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในถังนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอุดตัน มันก็จะมีอาการน้ำมันไหลไม่ออก ไหลไม่ไม่ไม่ทัน รถมันก็จะดับนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สวัสดีครับ ไม่ได้ใส่ โอเค ดูอีกทีนึง เมื่อกี้เห็นยังไม่ชัดอ่ะดูอีกทีนึง อ่า ไหนโจ้กเลย โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ